บ
สวัสดีครับ
อันนี้โจเหรอ
ใช่
กำลังจีบลูกสาวฉันอยู่เหรอคะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
พูดสิ
ได้ยินครับ
กำลังจีบลูกสาวฉันอยู่เหรอคะ
พูดสิ
อีพี่แก
ขนผมลุกอะแป๊บนึงขนผมลุก
เดี๋ยว <laughs>
คืออะไรอะพี่แกง
หนูก็ไม่รู้อ่ะทำไมอยู่ดีไม่พูดอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
พูดออกมา
จีบพี่แกงลูกสาวฉันอยู่เหรอคะ
อืมประมาณนั้นครับ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคอยากรู้เฉยๆพอดีว่าฉันน่ะไปเจอลูกสาวเขาบอกว่าคุยกับคนชื่อโจ๊กเลยอยากเห็นหน้าค่าตามันเป็นไง
<laughs>
โอเคโอเคปะพี่แกงปะขึ้นรถปะ ก็ถือได้เห็นก็โอเคได้รู้จักกันเนาะ
โอเคหนูขอคุยว่าแป๊บนึง
เออเออได้อะ
คุณโจไปไหนต่อ ทำไมคุณโจไม่พูดล่ะ
พูดว่าอะไรล่ะ
เอาก็พูดว่าชอบเราสิ
อีมาปางอีมาปาง
ตามมานะ
ครับเดี๋ยวไว้เจอกันเดี๋ยวเจอกัน
โอเคครับ
เขา